หมาแมนยูโอ้โหเบอร์แฮร์รี่แม็กควายเหรอโอ้โหไอหมอนี่ก็คือกัปตันเอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยละกันต้องบอกกันเลยว่าวันนี้เป็นวันที่กิจกรรมมันหมดวันสุดท้ายเองซึ่งเขาเรียกว่าอำลากิจกรรมนั่นเองครับเพราะว่าครั้งที่แล้วที่เราใส่ไป 3,000 นี่โอ้โห คุ้มมากนะพาติไคเวิร์ดบวก7ถ้าใครยังไม่ดูคลิปนั้นก็ย้อนกลับไปดูกันก่อนละกันเมื่อน่าจะอาทิตย์ที่แล้วมั้งที่มันเข้าวันแรกเนาะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยละกันนะครับวันนี้เราก็จัดไปอีก
Okay.
3,000 นั่นเองครับเดี๋ยวเราแลกเหรียญก่อนสักครู่ครับแต่ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีอยู่5ตัวแล้วเราอีกนิดนึงเราก็จะได้7ตัวเป็นการ์ดใบนี้แล้วโอ้เราโอ้โหแต่ว่า700มันได้แค่นี้เองเหรอได้ไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าเอาจริงไอ้ใบเนี้ยน่าสนใจเนี่ยใบเนี้ยน่าสนใจมากแต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้พอนะอำลาแล้วนะฮะโอเคเราก็ไปแบบรวดเร็วเลยละกันนะ โอ้โหได้ตั๋วใบเดียวโอ้โหกูจะรั่วเลยได้ตั๋วใบเดียวแล้วใบนี้กูไม่ได้ด้วยได้เป็นบวกครับโอ้โหมันไม่คุ้มมาดิเนี่ยถ้าจะเอาต้องเอาใบนี้ โอ้เสียดายอ่ะ ไงก็ต้องลุ้นแล้วว่าข้างในมันจะเฟี้ยวหรือเปล่าเนี่ยเข้าไปดูว่าได้อะไรกันบ้างครับ โอเคครับตอนนี้เรามีอยู่ที่ 94,000 ล้านนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปเปิดการ์ดเงินก่อนว่าเราได้สักเท่าไหร่กันฮะ โอเคครับตอนนี้จาก 94,000 เราได้มาอีก 24,000 แล้วได้มา 24,000 ล้านแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราไปเปิดโค้ดฝึกฝนกันดีโอ้ยมีไซเลนตัวนี้เล่นดีนะเนี่ยไซเลนแบบขอแจ่มๆได้ไหมอ่ะ โอ้นี่ดีเลยนะมีวิ่งมีหาช่องด้วยแล้วก็มีการแบบว่าการปะทะด้วยมันดีใช้ได้ใช้ได้มาที่การ์ดกันบ้างครับตอนนี้รู้สึกว่าการ์ดแบบโอ้โหการ์ดดีๆมันมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยดีประเด็นเฮ้ยการ์ดนี้ทีเด็ดนะนี่บวก5ถึงบวก8โปะ บวก8โชว์เข้าไปเพื่อน มาแล้วปีอัพน่าจะบวก8หรือเปล่า โอ้โหโปแลนด์ไหมเนี่ย โอ้ยมีคอฟฟี่ครับโอ้โห39,000 ล้านเนี่ยเหรอโอ้ stat 114เลยนะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ตอนแรกมาก็ ไม่แย่ครับไม่แย่ไม่แย่ บวก8มาละเอาเป็นการนี้นี่การนี้ได้เคยได้พาติไคเวิร์ดบวก7พาติไคเวิร์ดบวก7การนี้ โป๊ะหมาแล้ว MC เบอร์โอ้ยเทียวเอ้ยเบอร์1อาร์เจนตินา โอ้โหบวก5มาติเนสครับโอ้โหถ้าได้บวก7นี่ก็น่าจะรู้เรื่องเลยนะฮะ โอ้เสียดายว่าเมื่อกี้3ใบ โป๊ะ โมเลนเตสบวก5แต่ที่จริงมีแล้วแหละพูดถึงอ่ะเฮ้ยแต่เป็น21 NG โอ้โหเบอร์90ใครวะเนี่ย คาราเฮอร์เหรอโอ้ไม่ใช่โอ้โหใครวะเนี่ย เกเตเลล่าเกเตเลเล่เหรอโอ้โหทีมแบบไม่รู้จักเลยนะขออภัยด้วยเด้อวะ แต่ว่าพันล้านก็ยังดีอยู่นะฮะ เฮ้ยการ์ดไอคอนว่ะเฮ้ย ไอคอนมาดิ โชว์ขาวขาวขาวอ้าวขาวขาว เบอร์10อังกฤษโอ้โห จอห์นบานนะ นี่มึงเรียกตัวเองว่าเป็นตำนานเหรอเนี่ยฮะ400 ล้านเนี่ยกูอายแทนมึงจริงๆโอ้โห100 ล้านนี่บวก7ถึงบวก8 ronaldo MC บวก8มา โอ้โห LH เอ้ย เลขหลักเดียวฝรั่งเศส โอ้โหปีเลส ฝรั่งเศสเรานี่มองไปเทเซเก้เลยนะครับเมื่อกี้โอ้โหเป็นปีแรสบวก8นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ปีแรสก็เป็นโป๊ะ ไอคอนมาขาวๆเพื่อน ขาวๆมาอีกแล้วครับ โอ้โหเบอร์20กว่าอังกฤษโอ้โหโซแคมเบลฮะ อังกฤษนี่มารัวๆนี่สายดำนี่ว่ะจอห์นบาร์กับโซแคมเบลโอ้โห ดูนะบอก8ชอบแม่งได้ของดีเชื่อพี่ป่ะ โป๊ะนานไง เบอร์3เป็นคิมบัปเป้ปะคิมบัปเป้บวก8ดูมันให้ดูมันให้กาเช่าดูมันให้ หมาแมนยูโอ้โหเบอร์แฮร์รี่แม็กควายเหรอโอ้โหไอหมอนี่ก็คือกัปตัน โอ้แม็กควายฮะแม่ ช่วงนี้ฟอร์มสะเดาเหลือเกินแม็กควายช่วงนี้ โป๊ะ บวก1ถึงบวก5หมาแล้วครับ โอ้โหประตูใครนี่เบอร์22โปแลนด์ ไอ้อะไรชื่อยาวๆอ่ะ ฟาเบนสกี้นั่นแหละ ชื่อยาวขออภัยจำไม่ได้นะฮะ อุ้ยแต่ 3,000 เสียดายอาการนะมันไม่มาโอ้ถ้ามันมานี่ได้เสียเลยนะเนี่ย ทีละใบมาฮะบวก5BTB โอ้โหเบอร์24 BTB อีลิกเซนครับ มา BTB ไปต่อฮะ22 TY มาเพื่อน โอ้โหริวโอ้โหเบอร์8โจเซ่ฟอนเต้โอ้โหฟอนเต้ฮะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ นี่ top 10 ronaldo ขอดูดิว่าใครแบบว่าเฟี้ยวๆดิ ขอ ronaldo เพื่อนปาบ หมาเลยโอ้โหมันเป็นเมนดี้จริงๆด้วยสมคำล่ำลือสัตว์เอ้ยเซเนกัลอะเมนดี้ตัวสุดท้าย โอ้ยหมื่นล้านนะครับโอ้แต่ว่าโอ้โหก็แพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปหมื่นล้านนะเมนดี้ แต่ถือว่านี้ถือว่าคุ้มมาวะได้เกือบแสนล้านเรียงเนี่ยต้องรอดูก่อนนะ โปะ เอ็มบัปเป้มาช่วงนี้ฟอร์มกำลังดีเพื่อน ประตูเอ้ยไม่ใช่ สเปน โอ้ปาเลโลเหรอโอ้โหปาเลโลอีกแล้วเฮ้ยแต่ช่วงนี้ฟอร์มดีนะเบียร์เลออนก็เล็กแรกเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกไป 1-0 นะแต่ว่าในบ้านก็น่าจะโดนตบยับนะครับดูทรงแล้ว แบบเป็นตัวนี้แล้วกันครับ แต่ว่าถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มอยู่มันได้บวก8ตัวบัสคอฟกี้อะไรสักอย่างมานะครับ เว้ยแล้วโอ้โห BTB เบอร์20 โอ้โห บวก3เท่านั้นเองครับแหมวิ่งเอฟเฟกต์สักตะการตาเลยนะฮะ ปาบใบนี้มา โปะ บวก5ไปเพื่อน โอ้โหประตูอีกแล้วเหรอเพื่อนโอ้ฮานาโนวิชบวก3ด้วย โอ้แต่ก่อนนี้อย่างแพงเลยนะฮานาโนวิชเนี่ยมา22นอมินีออมาเพื่อน ronaldo มา โอ้โหเบอร์4โอ้โหประเทศอะไรครับเนี่ย แค่ประเทศกูก็ไม่รู้จักแล้วฮัลโหลไปฮะ BTB ไปจำๆไป โอ้โหประตูนี่ใครโอ้ไม่ใช่ปาเลโลอีกแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่โอ้โหนึกว่าปาเลโลอีกแล้วนะฮะโอ้โหฟลอยด์นะครับโอ้โห มามีลุ้นเชลซีหน่อยเว้ยมาได้ยังไงครับใบนี้มาได้ยังไงฮะ โอ้โหเดินด้วยเดี๋ยวตอนนี้เราเหลือการ์ดพวกนี้อยู่นะแล้วก็โอ้นี่ไงโอ้โหการ์ดทีเด็ดเราไม่เปิดนี่22 TY BTB บวก5 stat 104ขึ้น ขอมันหมานเพื่อน โอ้โห back to back เบอร์20โปรตุเกสเบอร์นาโดซิวา อุ้ยมันไม่แพงอ่ะดิ stat มันไม่เยอะ เสียดายแท้วะ มา มีโอกาสได้บวก6โปะ บวก6มาเพื่อน มาแล้วครับปีแคป กัปตันเบอร์2อาร์เจนตินาใคร บวก6โอ้โห stat 106ครับ บวก6 stat 106จะรั่วเลยจังหวะนี้มายังเหลืออยู่มาว่าแต่เสียดายอ่ะโอ้โหอีกแค่ตั๋วใบเดียวก็ไม่ได้ มา LFC ฮะโอ้โหไทเลอร์มอร์ตันปะเนี่ย ไทเลอร์มอร์ตันบวก3นะครับโอ้โหไทเลอร์มอร์ตันหน้ายังไม่ค่อยเหมือนนะฮะ เสียดายอยากได้มอร์ตันอ่ะ เสียดายเสียดายโอ้โหเดินด้วยเบรเม่ครับ ขอลองดูดิเผื่อได้บวก5แต่บวก5ปี21มันก็ไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้มันแบบว่าราคามัน drop ลงแบบไปเยอะแล้วเบอร์11วีซูดปะเนี่ยไม่ใช่ ริมเส้นฝั่งซ้ายครับโหชักโปครับชักโป เฮ้ยตัวนี้เล่นดีนะอยู่ฮอลแลนด์ตัวนี้ชักโปอะไรเนี่ย แก๊กโปชักโปอะไรเนี่ยเขาเรียกกันเนี่ย กอนซาเลสโอ้ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นปีที่ค่อนข้างเป็นปีที่ดาวรุ่งเลยเอง21 generation เนาะ หมาละ BTB ก็บวก5เบอร์14จำแจม โอ้โหอองลีนะครับโอ้โหพี่ห้อย โอ้โหพี่ห้อยแต่บวกสิโอ้โหทรงผมอะไรของมันวะน่ะ อ๋อสมัยมีผมนะครับพี่ห้อย โอ้โหอองลีเอเราก็นึกว่าแบบว่าเป็นเอ็มบัปเป้อะไรอย่างงี้แหมริมเส้นฝั่งซ้ายนะฮะ มาครับเชลซีเบอร์11โอ้โหเตโมแวร์เนอร์ฮะ บวก 4 อีกแล้วฮะแวร์เนอร์ครับ ขยันมากเหลือเกินบวก4ตอนนี้โอ้โหการ์ดเพียบเอาเป็นการ์ดนี้แล้วหน่อยแล้วกัน เผื่อได้แบบว่า22ฮีโร่บวก5มาอะไรอย่างงี้ โอ้โหมาแล้วครับเบอร์2ครับไม่น่ามีอะไรไฮคิมี่บวก5ครับ เดี๋ยวนี้บวก5ราคามันไม่ค่อยเยอะมันต้อง stat แบบว่า110ขึ้นเนาะ back to back ครับเบอร์17โปะ ริมเส้นฝั่งซ้ายแดลี่บินเนฮอลแลนด์นะแหม ฮอลแลนด์กับฝรั่งเศสนี่ธงคล้ายๆกันเลยนะเราต้องแบบว่าดูแบบเอาชัวร์โอ้โหละมาอีกอู้เบอร์10อย่างนี้พูลิซิตนะ อเมริกาอย่างนี้ พูลิซิตไปครับคริสเตียนพูลิซิต มาครับ LFC เบอร์โจต้าครับบวก5ปะเนี่ย โอ้โห บวก2มึงก็มา22ฮีโร่ไม่โผล่เลยนะเนี่ย มันมีติดไว้เฉยประดับบารมีนะฮะ หมาฝรั่งเศสของแท้เนี้ยไม่พลาดแน่นอนครับ อันเดรนะครับบาอันเดรนั่นเองครับมา5ใบสุดท้ายมา22 HR มาเพื่อนแจมๆแมนซิตี้ฮะ เบอร์8โอ้โหนาธานอาเก้เหรอ บวก5ครับอย่ามาเลยดีกว่าอาเก้ครับก็เสมอกับ liverpool ไปนะครับโอ้โหก็การ์ดเหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูผลประกอบการกันก่อนตอนนี้เราได้มา24ล้านเอ้ย 24,000 ล้านแล้วนะครับ 24,000 ล้านแล้วก็ตอนนี้อีก 40,000 ล้านเป็น 65,000 78,000 83,000 87,000 91,000 ประมาณคร่าวๆแสนกว่า M นะฮะ ก็ถือว่าได้อยู่ครับ 3,000 ได้แสนกว่า M นะแต่ว่าเอาจริงเนี่ยมันควรที่จะแบบว่าได้แบบเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าอำลากิจกรรมนี้ไปได้ด้วยดีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าใส่ไปก็ได้มาคุ้มอยู่เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับ